โยลงสวัสดีค่ะ
โย สวัสดีครับ วันนี้นี่ผมจะมารีวิวไข่ของด้วงกว่างนะครับ เพราะด้วงตัวเมียนี่ออกมาที่ดินนะครับ ส่วนไข่ นี่จะมารีวิวให้ คนทุกคนดูนะครับ เทเบาๆนะครับ โอ้ไข่
มาค่อยๆเทนะ อย่าเทแรงนะคะ แมปนะคะ
เข้าไปตรงนี้
อันนี้เทแมปลงจาก
ไข่เยอะมาก
ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามีไข่กี่ฟองนะคะ มา
แม่ไอ้ลูก มีหนึ่งลูกเข้าไปใน
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
นี้แหละ
นี่ก็คือไข่ด้วงเหมือนกันด้วยครับ
เสร็จแล้ว อันนี้เป็นไข่ด้วงใช่ไหมครับ
ด้วงกว่างครับ
ด้วงกว่างเนาะ
ถ้ามันโตขึ้นนี่มันจะเป็นด้วงครับ
ถ้าโตขึ้นจะเป็นด้วงเนาะ อันนี้มีไข่กี่ฟองนะ
5 ฟอง
5 ฟองครับ
5 ฟองเนาะ สีอะไรเอ่ย
สีขาวสีไข่
สีขาวสีไข่
สีขาว มีสีขาวด้วยเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นขาวเข้มๆ แล้วก็ ขาวแบบ แบบยังไง เหมือนสีเทียนนะคะ มาลองเอาเก็บมาไว้ที่มือให้ FC ดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้น้องก็ได้เทแมปลงแล้วนะคะ มีกี่ฟองนะ
5 ฟอง
5 ฟอง
5 ฟอง เอาวางเดี๋ยวก่อนนะครับ เอาวางไว้ นี่ก็ไข่ของเขาก็จะเล็กๆประมาณนี้นะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ ก็น้องก็ได้เอาตัวกวางออกแล้วนะคะ
นี่มันคือไข่ของด้วงห้าขาว
คือกวางหลังจากที่เอาแม่กวางนะคะ ไปใส่ในแมปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ประมาณ 5-6 วันเนาะ ตัวแม่ก็หลังจากที่วางไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวแม่ก็ออกมาแล้วนะคะ น้องก็จะเอาไข่นะคะ ของด้วงกว่างเนาะมารีวิวให้ FC ดูนะคะ โดยการเทแมปออกมานะคะ ไข่ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ นี่ ขาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มี 1 2 3 4 5 ฟองนะ หลังจากที่ได้ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ ผมก็จะมารีวิวให้ FC ดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มารีวิวให้ FC ดูแล้วนะ
ไข่อันนี้นี่เป็นไข่ของด้วงกว่างห้าขาวครับ
อันนี้เป็นตัว 5 ขาวเนาะ
ใช่ครับใช่ค่ะ
เป็นตัวแม่
แต่ว่าสองเขานี่อยู่ในนี้ครับ
ด้วงกว่าง5ขาวนะคะ ไข่ของเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกอันนึงนะว่า ของด้วงกว่าง2ขาวเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้
เมื่อกี้นี่ผมเอาไข่ของด้วงห้าขาวให้ทุกคนดูแล้วนะครับ วันนี้นี่จะมาดูไข่ของด้วงสองเขานะครับ เทเบาๆนะครับ อุ้ยไข่หนึ่งฟอง
ได้กี่ฟองแล้วนะ
หนึ่งฟอง
หนึ่งฟองเล็กๆเล็กๆ
หนึ่งฟองนะแป๊บหนึ่งนะคะ
ดินนี่มันแข็งมากเลยนะครับ ต้องเบาๆหน่อยนะครับ ด้วงกว่างสองเขานะครับ แต่ว่าไข่นี่ด้วงกว่างของสองเขานี่จะ เล็กอยู่นะครับแต่ว่าด้วงกว่างห้าเขานี่ใหญ่กว่านะครับ ว่าตอนนี้นี่ผมมาหานะครับว่าจะมีไหมครับ ในดินนี่หายากมากเลยนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้กับอันนี้นะคะมาเอามาให้ดูหน่อยสิ อันนี้กวาง
สองขาวครับ
สองขาวเนาะเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ อันนี้สองขาวนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เจออีกลูกหนึ่งละ
เราเจออีกลูกหนึ่งแล้วค่ะอยู่ที่แมปเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ที่แมปนะเดี๋ยวขอจับหน่อยนะ เวลาจับนี่เราต้องทำเบาๆเนาะ
ถ้าแรงๆนี่อาจจะทำให้ไข่แตกได้นะครับ
ถ้าแรงๆนี่เดี๋ยวไข่จะแตกนะคะ นี่ ของกวาง กี่ขาวนะ
กวาง สองเขาครับ
สองขาวเนาะกวางสองขาว
ส่วนห้าเขานี่ใหญ่กว่าครับโอ้ย
นี่
ไข่แตกค่ะ
ไข่เสียไปแล้วเนาะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจะหา
มาอีก
ใหม่อีกเนาะ
อย่าบิดดินเดี๋ยวอาจจะทำให้ไข่
อย่าบิดแรงนะคะ
แตกได้
เจอไหมมีไหมครับ
ไม่ค่อยเจอนะครับ
ไม่ค่อยเจอเนาะ
เจอแล้วค่ะหนึ่งลูก
ขอดูหน่อยสิให้ FC ดูหน่อย อันนี้จะเป็นของกวาง
สองขาว
สองขาวเนาะ นี่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ก็มีหลายลูกอยู่เนาะ ของกวาง
อุ้ยอีกหนึ่ง
เจอแล้วค่ะ
โอ้เจ็บอันนี้โอ้โหแสดงว่า
เย
เยอะนะคะนี่
อะกว่าห้าเขาอีกก็มีนะครับ
เยอะกว่าห้าขาวเนาะ เยอะกว่ากวางห้าขาวนะ มาเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเนาะ เจอไหม
มันจะอยู่ที่
ดิน
อันนี้ด้วยใช่ไหม
นี่ค่ะ
อุ้ยเจอหนึ่งลูก
อันนี้
ลูกที่ห้าละ
นะ ตับแล้ว อันนี้ลูกที่5แล้วนะ
จะแซงห้าเขาแล้ว
จะแซง5ขาวละ นะคะ
แตกค่ะ
โอ้แตกละมีที่แตกด้วยเวลาหนูทำหนูต้องเบาๆเนาะ
อย่าแรงเดี๋ยวอาจจะทำ
ถ้าจับแรงเดี๋ยวมันจะ
ตาย
แตก
ไม่ใช่หยิบ
ลูก
อุ้ย
อีกลูกนะเอาให้ FC ดูก่อนหนูถือก่อนถือไว้ก่อน
แซงห้าเขาแล้ว
เอาวางไว้ที่มือดีๆสิ ทำมือดีๆโอ้ อันนี้มันเปื้อนขี้ดินใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันเปื้อนขี้ดินเนาะ
แซงห้าเขาละ
ได้หลายอันละ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูที่ดินนี่มีแน่นอนนะครับ
ที่แมปใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้แมปที่พวกผมทำการเนาะอันนี้ โอเค เสร็จหรือยังก็ง่ายอยู่นะครับ
หาง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าไปหาที่อื่นนี่ยาก
ใช่อันนี้คือเราเพาะไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพาะไว้เราสามารถไปเปิดดูนะคะบริเวณที่เราเพาะไว้นะแต่ถ้าเราปล่อยไปคือมันจะบินไปแล้วเราก็หาแบบยาก
ยาก
อันนี้นะคะ
บินไปนี่เอาไม่ได้เลยนะครับ
อันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเอากองดิงนี้กองแมปนี้ทำดีๆครับทำให้เป็นดีๆแล้วเดี๋ยวจะวางให้ FC ดูว่าไข่มันต่างกันยังไงนะครับ
ไข่ฝั่งนี้จะใหญ่
เอากองแมปนะคะ
ไข่ฝั่งนี้ลูกนี้จะใหญ่ที่สุด
ใช่อันนี้จะใหญ่กว่า
แต่ว่าไข่
ลูกนี้จะใหญ่ที่สุด
หมายเลขนี่เซน
ครับ เดี๋ยวก่อนนะทำดีๆครับเอาแมปกองดีๆก่อน อันนี้นะแบ่งเป็น2
ฝั่ง
กอง2ฝั่งนะ2ฝั่งนะ
นี่มันเป็นเข็มนะครับ
เป็นเขตเลย มาแล้วก็เอาไข่วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะครับเอามือออกก่อน
ตรงนี้
เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยว
ดูอยู่นี่
FC อันนี้นะคะ ลองดูนะคะ ไข่เนาะอันนี้จะเป็นไข่ของ
สองขาว
กวาง สองขาวนะคะก็จะ สี ขาวแล้วก็มันจะออกแนวแบบ ไม่ใช่วงกลมอ่ะมันจะเป็นวงอะไรเดีย
วงรี
วงลี
วงรีเนาะเป็นวงรีนะคะเล็กๆเลย
แล้วก็วง
แล้วก็มีบางอันนี่เป็นวงกลมด้วย
เล็กๆ
เดี๋ยวมันขยับขึ้นมันก็จะเป็นวงรีนะคะอันนี้ก็จะเป็นของด้วงกว่างสองขาวนะคะ ก็จะเป็นแบบ วงรีนะคะแล้วก็อันนี้กวาง
ห้าขาว
ห้า
ห้าขาวนะคะเดี๋ยวก่อน
ลูกนี้จะใหญ่ที่สุด
ลูกนี้ใหญ่ที่สุดของห้าขาวนี่จะเป็นแบบ กลมๆนะคะกลมๆ
วงกลมแล้วก็วงรี
แต่ว่าหนึ่งอันนี้นี่จะใหญ่เท่า
เลยวงกลมอย่างเดียวนะคะ
ของห้าเขาละ
แต่พูดถึงคือความใหญ่ของมันนี่ของกวาง ห้าขาวไข่ของเขาจะใหญ่กว่านะคะนี่
ห้าเขา
อันนี้เลยไข่ของเขาใหญ่ที่สุดเลยนะคะใหญ่กว่า
ลูกนี้ใหญ่กว่า
สองขาวนะคะซึ่งสองขาวเนี่ยมันจะ ออกลูกทรงแบบ
สีไข่
รีเนาะรีแบบยาวๆเนาะใช่ไหม
แต่ว่ามันเป็นสีไข่
เป็นสีไข่เลย สีไข่มันจะลีๆนะคะรีแบบยาวๆเลยนะคะแล้วก็ คือพูดถึงคือมันจะ รีกว่าคือลูกทรงมันจะยาวกว่านะคะของกวางสองขาวของกวางห้าขาวเนาะของกวางห้าขาวนี้ก็คือก็รีเหมือนกันแต่ว่ามันจะ เราจะเห็นลักษณะไม่ค่อยชัดเท่าแบบ ของ
ห้าเขา
ห้าขาวเนาะของห้าขาวนี่มันจะ พูดถึงว่ากลมก็คือกลมไปเลยนะคะแต่ถ้าของ
สองขาว
สองขาวนี่มันจะลีๆเนาะแล้วก็มันก็จะเล็กกว่าของ
เขาดิ
ห้าขาวนะคะนี่ เอาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปคือเดี๋ยวเราจะเทใช่ไหมครับ จะเก็บแมปของเราลงใน
ใช่ครับ
อุปกรณ์เนาะที่เราใช้นะครับ
ใช่ครับ
ที่เราใช้นะ
อุ้ยไข่อีกหนึ่งอัน
ไข่อีกหนึ่งอันอันนี้น่าจะเป็นของตัว
ห้า
สองขาว
ห้า
ห้าขาวเนาะ ห้าขาวใช่ไหมดูหน่อยสิ
มันเป็นของสองขาวเพราะมันเล็กเกิน
สองขาวใช่ถ้าเป็นสองขาวมันเล็กมากเลย FC ดูสิคือเล็กมากๆเลยนะคะอันนี้น่าจะเป็นของสองขาวนะคะ มาเดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วนะ
วันนี้นี่ผมให้ SC ดูไข่ของด้วงกวางหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเกตแมปแล้ว
อันนี้เอาแมปใส่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใส่ในอุปกรณ์เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา ไข่กลับไว้ที่เดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เอา แมปใส่ลงในภาชนะที่ บรรจุนะแล้วก็เอาไข่วางไว้ด้วยนะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำแรงนะทำแรงเดี๋ยวไข่แตกหมดละเราจะไม่มีตัวหนอน ให้ FC ได้ดูนะคะมาเอาไข่ใส่ได้แล้วค่ะ
เจออีกแล้วค่ะเจอใครค่ะ
ไหน
ของห้าขาว
โอของห้าขาวเนาะ ไปเอาวางไว้นะคะ
เกือบเซนของผล
เกือบแซงของสองขาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะคะนี่ FC ดูสิ ให้ FC ดูหน่อย โชว์ สีอันนี้คือที่จริงก็ใหญ่นะคะเป็นสี
ไข่
ขาวๆเนาะ
แล้วก็
แต่ว่าคือถ้าเป็นของกวางห้าขาวนี่มันจะใหญ่กว่า สองขาวเนาะมาเราเอาไปใส่ในแมปเลยค่ะเก็บไว้ดีๆค่ะ มา เอาใส่เลย เอาไข่ไปใส่เลยค่ะ เอาไข่วางไว้ แล้วก็เอาดินนะคะ ไม่ใช่ดินสิแมป ปิดไว้อีกรอบหนึ่งนะคะด้านบนนะคะ
ส่วนห้าเขานี่เป็นของน้อง
ปิด
ส่วนสองเขานี่เป็นของผมครับ
ใช่ของน้องนี่5ขาวใช่ไหม
ใช่ครับเพราะน้องชอบห้าเขา
ใช่ค่ะ
น้องช่อ5ขาวผมช่อ2ขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วผมจะอันนี้คือผมเป็นคนเพาะหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็แยกให้น้อง5ขาวแล้วก็ของผมคือ
สองเขา
2 ขาวเนาะ
ของผมนี่เป็นกวางชนครับ
ของผมเป็นกวางชนนะคะ อันนี้ก็เก็บ ใส่นะคะที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนเด็กๆนี่ผมจะเอามา เล่นหนีกันนะครับ
เล่นชนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ต่อไปถ้าเป็นหนอนนี่ผมจะ ให้ ผมจะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ